สวัสดีค่ะ ทีมงาน Sisaket Channel นะคะ วันนี้นะคะ เราก็แวะเข้ามาที่ตลาดอำเภอราษีไศลนะคะ ใช่ไหมคะ พอดีผ่านมาทางนี้นะคะ เห็นหน้าตาแปลกๆนะคะ ปกติจะเห็นไข่ทั่วไปเนาะ อันนี้เขาเรียกไข่อะไรคะนี่
ไข่ข้าวค่ะ
ไข่ข้าวเนาะค่ะ
ไข่ตัว
ไข่ข้าวไข่ตัว อันนี้คือเป็นเหมือนไข่ที่กำลังฟักตัวอย่างนี้ใช่ไหมหรือยังไง อ๋อ ไข่ครับไข่อ่ะ อันนี้ขายยังไงคะ
ไม้ละ20
ไม้ละ20เดี๋ยวสิลองชิมเบิงเนาะว่าเป็นยังไง เดี๋ยวขอ test อันไหนคิดว่ามันน่าจะอร่อย
ทานแบบเป็นตัวเป็นไหมคะ ถ้าเป็นตัวอ่อนตัวนี้
เป็นตัว
ก็จะเป็นไข่ข้าว
อ๋อ อันนี้จะแบบเป็นตัว อ๋อ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นแบบ เดี๋ยวจะลองชิมสักไม้หนึ่ง มีน้ำจิ้มด้วยใช่ไหมคะ โอเคค่ะ เอาไม้ละ20เนาะ เดี๋ยวเราจะลอง test ดูก่อน เห็นแล้วอยากลองค่ะ มีไม้อะไรอีกไหมคะ ค่ะ ได้ค่ะ อันนี้ก็ได้ เดี๋ยวลอง มีจานไหมคะหนูบอกเหลืองเยอะเทเนาะแม่ค่ะว่า <laughs> จะลองชิมดูก่อน โอ้ไข่ข้าวอันนี้ขายคู่มือปะคะ
แม่นค่ะ
อันนี้ใช้ได้อยู่ค่ะ ใช้ช้อนก็ได้ ขายทุกวัน แต่ว่าไข่นี่ก็มีตลอดเหรอคะ
บ่ค่ะ พอดีน้ำท่วมเนี่ยบ่ค่อยมีเลยค่ะ แต่ว่าช่วง
อ๋อ หมายถึงว่าช่วงน้ำท่วมนี้ไม่ค่อยมีเนาะแต่ว่าปกติ
อยู่นี่ปกติ
อ๋อค่ะ ถ้ามีของก็จะมาขายเรื่อยๆเนาะ อันนี้ก็คือน้ำจิ้มทำเองเนาะ มาเลยค่ะ มากินนำกันลองเบิงค่ะ ข้ามน้ำมาจากฝั่งบ้านน้องอึง <laughs> ข้ามน้ำมาจากนู่นค่ะ คุณตาเสร็จแล้วก็มาถึงมาดูสถานการณ์น้ำท่วมนะคะ แต่ว่าวันนี้เรามาเจอไข่ เราก็จะกินไข่ก่อน แซ่บมากบ่ค่อยกินกันนี่แบบนี้ คุณตาชิมไหม แซ่บแซ่บกินกันด้วยค่ะ จากที่ได้ชิมนะคะ รสชาตินะคะ มันก็ไม่มีกลิ่นหรือว่าไม่มีความคาวนะคะ ตอนแรกเราคิดว่า เอ๊ะไข่ที่แบบเขาเรียกว่าไข่ที่มันจะเหมือนจะฟักตัวหรืออะไรเงี้ยค่ะเขาเอามาทำเป็นเหมือนไข่ปิ้งเนาะเขานึ่งหรือปิ้งนึ่งเนาะเขาก็เอามานึ่งค่ะ แต่ว่าได้ผสมอะไรไหมคะ ไม่ได้ผสมแต่ไม่มีความคาวเลยนะคะ แต่ว่าอร่อยค่ะ ส่วนน้ำจิ้มนี้เพื่อนก็ทำเอง เรามีความ อมเปรี้ยวนิดๆ ก็พอดีกินเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าผู้ใดสนใจเด้อค่ะ ก็สามารถที่มาติดต่อร้านนี้ ไข่ เขาเรียกไข่อะไรนะ
ไข่ข้าว ไข่ห่างฮังจ้า
ค่ะ ไข่ห่างฮัง มันว่าไข่ห่างฮัง แล้วก็ไข่ข้าวบ้านเรานั่นเองนะคะ ก็มาติดต่อร้านนี้ได้ตรงทางออกหัวมุมทางอำเภอราษีไศล ติดต่อร้านอันคุณพี่หยังคะ อ๋อ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ไข่ข้าว ไข่ข้าว ไข่ตัว ไข่ทรงเครื่อง แผงไข่เลี้ยงจิ้งหรีด อ๋อ มีจิ้งหรีดด้วย อันนี้ก็มาติดต่อนี้ได้เลย ก็ติดต่อคุณลุงได้เลยนะคะ มีจิ้งหรีดนำบ่คะ
แผงไข่ไหมคะ มันเอาแผงไข่ไปเลี้ยงจิ้งหรีด
อ๋อ ตัวแผงไข่ สามารถเอาไปเลี้ยงจิ้งหรีด อันนี้เพิ่นจำหน่ายแผงไข่นำเด้อค่ะ นอกจากสิขายไข่ข้าวแล้ว แซ่บค่ะ ลองมาชิมดูนะคะ อำเภอราษีไศลนะคะ เขาเอิ้นตลาดสดอิหยังคะนี่
ตลาดสดที่ว่าการค่ะ ที่ว่าการอำเภอ
ตลาดสดที่ว่าการอำเภอเมืองราษีไศลค่ะ กินก่อนค่ะ <laughs> เอาละล่ะค่ะผู้ชม ต่อไปนี้บัวสิกินก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ มื้อนี้ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ